สวัสดีชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคม ปี 2567 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงปักหลังนี้นะ ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะ เป็นพลังงานของคนที่รักกันนะคะนะสำหรับคลิปนี้นะนกรู้สึกว่าคุณทั้งคู่ มีความรักให้แก่กันนะคะแล้วก็มีความเป็น คู่ทุกข์คู่ยากแบบว่ามีความพยายามมีความ ที่จะไม่ทิ้งกันนะคะในความสัมพันธ์เนี่ย เป็นความรู้สึกของ คนที่ไม่ทอดทิ้งกันอะนะ เป็นความรักที่แม้ว่ามันจะไม่ได้ง่ายเราก็อยากที่จะไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้เป็นพลังงานของการสู้ ไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้นะคะนกรู้สึกว่าคุณทั้งคู่รักกัน รักกันมากแล้วก็ไม่ยอมที่จะ ยอมแพ้กับอุปสรรคใดๆนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูพลังงานฝั่งเขาหน่อยนะคะ คนคนนี้พร้อมที่จะ ตัดสินใจที่จะเลือกคุณที่จะมั่นคงกับคุณแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่แน่ใจหรือมีตัวเลือก มีคนเข้าหาเยอะ ใดๆก็ตามในเวลานี้เมื่อ เวลาผ่านไปนะคะเขาได้ เรียนรู้คุณรู้จักคุณมากขึ้นเหมือนเขาอยากจะตัดสินใจที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะมีคุณนะคะเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้เขาอยากที่จะชัดเจนแล้วแหละนะคะเพราะว่าเหมือนกับตัวเขาเองก็รู้ว่า ถ้าเกิดเขายังไม่ชัดเจนกับคุณอะ เขากลัวว่าคุณจะจบกับเขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ แล้วก็ บางคนนะคะอาจจะเป็นกรณีที่ไม่ได้คุยกันแล้วนะ ไม่ได้คุยกันแล้ว เงียบหายกันไปแล้วด้วยความที่เขาไม่เลือกไม่ตัดสินใจสักทีไม่ชัดเจนกับเราสักทีก็เป็นได้นะ ถ้าเป็นในกรณีที่แบบ ไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ยเขาส่องคุณนะคะส่องคุณอยู่ เขากำลังคิดนะคะจะทำยังไงนะจะทำยังไงที่จะเข้าหาคุณได้จะทำยังไง จะพูดอะไรอย่างเงี้ย เสียดายความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังอยากที่จะชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากจะกลับมา ทำดีกับคุณนะคะมอบความรักดีๆให้กับคุณน่ะ เนี่ยเขารู้นะว่าคุณคู่ควรได้รับกับความรักที่ดีนะคะ คุณเลอค่าคุณดีที่สุดคุณมีผลต่อใจเขา เขาอาจจะเจ้าชู้นะที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ เป็นคนเก่าๆก็อยากกลับมายังตัดขาดคุณไม่ได้นะคะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์นี้นกมองว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะนะคะแล้วก็ตัวเขาเองอ่ะอย่างที่นกบอกว่าเขาอยากที่จะมาจริงจังกับคุณแล้วนะคะจะตัดกับความสัมพันธ์อื่นๆเพื่อที่จะได้มาโฟกัสที่คุณแค่คนเดียว คุณคือคนที่ดีที่สุดนะคะ เขาคาดหวังกับความรักครั้งนี้เขาอยากที่จะสม่ำเสมอกับคุณ ดูแลคุณใส่ใจคุณให้มากขึ้น เขามองว่าคุณเป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ อยากเป็นครอบครัวแล้วอะนะคะเริ่มที่จะคิดเริ่มที่จะมีความหวังในความรักครั้งนี้แล้วนะ เป็นคนที่ หึงหวงคุณนะแต่นกมองว่าคนคนนี้บางทีก็อาจจะไม่แสดงออกนะคะในบางท่านบางคนนะ เขาหึงหวงคุณนะคะเหมือนเขาอยากที่จะผูกมัดคุณน่ะ ถ้าเป็นคนเก่านะคนที่มีประเด็นกันไปอยากกลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้มันดีขึ้นเนาะเนี่ยเขาจะกลับมาชัดเจนมั่นคงกับคุณแล้วในตอนนี้ก็คือ คุณเป็นคนที่มีค่าที่สุดสำหรับเขาอะนะขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญอะสำคัญนะคะคุณเป็นคนที่ มีความหมายต่อใจเขายังไงเขาก็จะกลับมานะคะเขาจะยอมละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ เขาเคยมีเคยเป็นอาจจะเป็นในสิ่งที่ ไม่ได้ดีสำหรับความสัมพันธ์นี้หรอกนะเขาจะละทิ้งนะคะขึ้นไพ่แปดถ้วยเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วก็ คนอื่นๆก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้เขารู้สึกได้แบบคุณ เขาไม่ต้องการใครอ่ะ นกมองว่าเขาคิดถึงคุณอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอยากให้คุณนะให้อภัยเขาให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างในเวลาเนี้ยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ธาตุดิน อุ้ยคุณเป็นความสุข ความสดใสในชีวิตเขาเลยนะ เขาอยากทำยังไง เขาอยากติดต่อคุณมานะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าณเวลานี้คุณยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่า เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ ในเวลานี้นะ อยากมาเริ่มใหม่อ่ะ ขอดู5ดาบหน่อย Tower โอ้ คือจริงๆเขารู้นะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คุณอะ เสียใจมากๆ คุณน่าจะเจ็บกับเขามากๆแหละ ในเวลานี้กับการที่เขาสูญเสียคุณไป เขาก็เจ็บปวดนะคะ มาดูซิ เขาจะทำยังไงคะ โอ้ อยากได้รับการให้อภัยจริงๆนะคะ เขาอยากมาขอโทษคุณ กลับมาครั้งนี้อยากจริงจัง อยากชัดเจนนะคะ นกบอกเลยว่าคนคนนี้พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ พร้อมที่จะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเขา ดูสิ เขารักคุณมากนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ชาวธาตุดินนะ เก่งในเรื่องของการทำงาน เป็นคนที่ ควบคุมจิตใจตัวเองได้ดีอะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณก็ ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้แล้ว หรือคุณปล่อยวางเรื่องของเขาแล้ว คุณสงบลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ธาตุไฟ นะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ แทบจะมาทุกธาตุนะ ธาตุลม ธาตุน้ำเนาะ เขาอยากกลับมานะคะ อยากกลับมาแก้ไขนะ สิ่งที่เขาจะทำ คนทางไกลชาวต่างชาติได้ เป็นรักต่างวัยได้นะคะ คนคนนี้จะกลับมาเป็นรักแท้ให้กับคุณจริงๆนะคะเนี่ย เหมือนเขาอยากจะกลับมาแล้วก็หยุดอยู่ที่คุณเลยอะไม่ไปไหนอีกแล้วนะคะ ไม่ปรารถนาใครอีกแล้วนะ คนคนนี้นะ เนี่ยจะกลับมาดูแลความรักครั้งนี้ให้ดีที่สุด จะสม่ำเสมอ จะชัดเจน จะมั่นคงกับคุณนะคะ ไพ่ของการอยากแต่งงานขึ้นมาด้วยนะคะ ขอดูไพ่สรุปหน่อยเนาะ ถ้าคนที่ความสัมพันธ์ดีๆอยู่แล้วอะ นกมองว่า ความรักของคุณและเขามีโอกาสที่จะได้สมหวังนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนบางท่านบางคนน่ะ อยู่ห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นความสัมพันธ์แบบทางไกลอะไร อย่างเงี้ยนะ ก็คือมีโอกาสที่จะได้มาบรรจบกัน จะได้มาอยู่ด้วยกันสักที เหมือนมันสิ้นสุดการรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ นะ เนี่ย จะได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุขร่วมกันนะคะ อยู่เคียงข้างกันนะ ไม่ต้องห่างกันไปไหนอีกแล้วอะ มาดูไพ่สรุปหน่อยนะ ธาตุดิน Judgment ได้เจอคนที่ใช่คนที่เขาอยากเปิดเผยเราอยากชัดเจนกับเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรักที่ชัดเจนมั่นคงนะคะ คนเก่าๆได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กันเนาะ อุ๊ยบางคนเลือกที่จะไม่กลับไปหาคนเก่านะคะนกรู้สึกว่าอย่างนั้น บางคนเหมือนกับ คนเก่าอ่ะบางคนไม่กลับไปแล้วเพราะว่ามันเหมือนกับมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็เป็นไปได้นะแต่บางคนยังต่อกันติดยังรักกันอยู่ก็ไปต่อได้เช่นกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ บางคนเลือกที่จะอยู่คนเดียวจริงๆนะคะเลือกที่จะกลับมารักตัวเองความสัมพันธ์เก่าก็ไม่อยากได้แล้วอะไรอย่างนี้เนาะ ให้สรุปก็คือ คนที่ความสัมพันธ์คุณดีไม่ได้มีประเด็นอะไรกันไปนกมองว่าคนคนนี้ เขาน่าจะมีแพลนที่จะอยากยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณนะ แล้วก็คุณมี ความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะปรับตัวเข้าหากันได้มากขึ้น คนคนนี้เขาจะไม่รักใครนะเขาจะไม่มีใครอีกแล้วเขาจะมีแต่คุณนะคะคุณจะเป็นหนึ่งเดียวของเขาเนาะ ก็คือมีโอกาสได้สมหวังในความรักครั้งนี้สำหรับคนเก่าเขาจะกลับมาเป็นความรักที่ มั่นคงชัดเจนให้กับคุณนะคะบางคนไม่เลือกที่จะเปิดโอกาสให้กับคนเก่าอย่างที่นกบอกไปว่า ต่อไม่ติดแล้วนะคะความรู้สึกของเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆนะคะเพราะว่า บางคนน่ะเหมือนกับเขากลับมาแต่ความรู้สึกของเราอ่ะอยากให้อภัยนะแต่ใจเราอ่ะ มันรู้สึกกังวลน่ะถ้าเกิดเรากลับไปเริ่มต้นใหม่แต่เรายังกังวลอยู่ เรากลัวที่จะเหมือนเดิมเราไม่ไว้วางใจเขาก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เราเลือกที่จะไม่ไปต่อนะคะอันนี้ก็ต้องถามใจตัวเองนะชาวธาตุดินว่าตัวเราเองเนี่ย เรา อยากจะกลับไป เริ่มใหม่จริงๆไหมความรู้สึกของเราอะ รับได้จริงๆหรือเปล่านะคะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะนกขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะแล้วก็ขอให้ ทุกๆท่านนะคะมีความสุขในความรักนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ให้การติดตามสนับสนุนแล้วก็การรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ